เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าโดนงูกัดแขน ทำนายว่าเป็นฝันที่ไม่ดี ที่อาจนำพาเคราะห์ร้ายหรือปัญหามาให้ จงระมัดระวังอาจพบเจอเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในช่วงนี้ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป โดยเฉพาะกับคนที่ไม่สนิท เพราะอาจนำพาความเดือดร้อนมาให้ได้ ในระยะนี้หากใครคิดเสี่ยงดวงในช่วงนี้ไม่ค่อยดี แต่ก็อาจจะมีลาภลอยที่เป็นของขวัญของกำนัลหรือได้รับผลตอบแทนและผลประโยชน์บางอย่างให้กับคุณได้ ความรักคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับใครหลายคนที่พยายามจะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย ส่วนคนมีคู่ให้ระวังคนใกล้ตัวที่ชอบเข้ามายุ่มย่ามกับคนในครอบครัวให้ดี เพราะเขาหรือเธอคนนั้นกำลังคิดจะทำอะไรไม่ดีกับคุณอยู่บางอย่างในช่วงนี้ การเงินช่วงนี้ไม่ค่อยสู้ดีนัก ระวังเรื่องการใช้จ่ายให้มากเป็นพิเศษ เพราะอาจติดขัด คุณไม่มีดวงเรื่องการเสี่ยงโชค แต่ก็มีแววจะได้รับลาภลอยบางอย่างที่พอจะทำให้ชื่นใจอยู่บ้าง การงานในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างยุ่งและเหนื่อย ดังนั้นคงต้องอาศัยความอดทนและความพยายามให้มาก งานจึงจะสำเร็จ หากติดขัดปัญหาเรื่องใดจงเข้าหาผู้ใหญ่ที่คุณไว้ใจ เพื่อขอคำปรึกษา ในระยะนี้หากใครคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรใหม่ๆ อาจเป็นช่วงจังหวะที่ไม่เหมาะในการจะลงทุนทำอะไร เลขมงคลให้โชค 2 1 3 4 4 5 และ 46
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ